เดินทางแล้วมาสนามบินแล้วนะครับผมเตรียมตัวขึ้นเครื่องบิน แล้วไปลูกข้างในลูกโอ้ยลูกใครจะไปเครื่องบินแล้วพี่น้อง ตอนนี้สนามบินขอนแก่นนะครับผมเช้านี้อีกแล้ว เพราะว่าคืนนี้คุณพ่อมีงานที่ ปอกุ้งเผานะครับผมร้านปอกุ้งเผาก็เลย ไปส่งเบบีกลับกรุงเทพหาพี่นาริตะนะครับใช่ไหมลูก หาพี่นาริตะใช่ไหมลูกจุ๊บหน่อยเนาะ จุ๊บหวยลูก มึงรู้หูน่ะ ขี้หู ขี้หูน่ะ โอ้ยคิดหอดจะเท่าไหร่เนาะ คิดหอดจะเท่าไหร่เนาะอย่าไปรับใหม่ลูกนะไป เดี๋ยวไม่ทันเครื่องบินเรา ไปกันเลย
และมีช่วงเวลาที่ดีกับเราขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Ladies and gentlemen, this is an announcement for passengers
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้นเร็ว
ใครจะกลับบ้าน
traveling to Jet Air Flight EC211 of Suvarnabhumi International Airport.
ใครจะกลับบ้าน ไหนดูสิ ใครจะกลับบ้านไหนดูสิ
We would like to invite staff of seating VIP passengers
ขอดูจมูกสินี่ เด็กมันคือจะดูดขึ้นนะ
to receive boarding at gate number one.
เห็นมันดูดมาขึ้นนี่นี่ลูกเออออกมาเก็บให้พ่อเก็บให้
We wish all passengers have a pleasant flight.
นะเก็บให้เนาะ
Thank you and enjoy flying.
โอเค
ขอบคุณครับ ครับ
สายการบิน
ขอบคุณครับ
เร็ว
สายการบินไทยเจ็ตแอร์เที่ยวบินที่ VJ 211
ยัง ครับผมยัง
ครับหรือยัง
ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
ครับผมยังมันติดเลยครับผมยังโอเค
ที่ไหน
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เดินทางกับเด็ก
อิ่มแล้วก็ต้องครับผมด้วยโอเคไหมครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
โอเคไหม
และผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งโซน C และโซน B
บอถอดบอถอด
ขึ้นเครื่องที่ประตูทางออกหมายเลข 1ครับ
บอถอดบอถอด
สายการบินไทยเจ็ตแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
เกือบเจ้าลืมไว้รอบเมื่อกี้เนี่ย เกือบจะมารอบเมื่อกี้เจ้าลืมไว้นี่มัน
และมีช่วงเวลาที่ดีไปกับเราขอบคุณครับ
เมียนบ่
พอดี
Thank you for waiting, ladies and gentlemen.
ง่ายกายเลย
This is an announcement for Thai Jet Air Flight EC219
พอดี โอ้โฉมหน้าคนจะกลับบ้านแล้วเนี่ยพ่อจะ
of Suvarnabhumi International Airport.
คิดถึงแล้วเนี่
We would like to invite passengers traveling with infants, passenger requiring special assistance, and passengers seated in Zone C and Zone B
ย จะไปแล้วเหรอ รถเข็นมัน ต้องพับได้เพราะมันต้องนั่นได้ ต้อง
to receive boarding at gate number
มา
ไป
one. We wish all passengers
จะได้พับ
เดินมา
have a pleasant flight.
แล้ว
Thank you and enjoy flight.
เดินมา เดิน เดินเดินชมเร็ว
ยังเลย
เดินเดินชมเร็ว เดินเดินชมเร็ว
ไปยังวันนี้
นี่เนี่ยเดี๋ยว เอามือออกนี่
นี่บัน
เอา รถไถยกเอา รถไถยกเอา
ไป เอาไปเอง
ยกมาเลย ยกตรงนี้ยกตรงนี้ ยกตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เอาเร็ว เอาไหวบ่
ไปนั่งกระยกเองเลย
ไหวไหม
เบิ่งจากปาก <laughs> อืม แล้วคือปะเนี่ยเกียว
ไปวิ่งไปวิ่งขึ้นไปวิ่งไปเลยไป วิ่งเล่นไป บ่คืนดอกลูกมันหนา ไม่เจ็บมือนะลูกพอแล้ว เอาลุกขึ้นดีๆ ไม่เอาหรอกไปเดินเล่นไปเดินโชว์ไป วิ่งโชว์ไปวิ่งไม่วิ่งหากล้อง เอาแล้ว
ไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ขณะนี้สายการบินไทยเที่ยวบิน TG 041 TG 041 ขอเรียนเชิญท่าน
ไปบายเบนก่อน ไปบายเบนก่อนเวลากัน เครื่องบินก่อนนะเบนบ๊ายบายนะเบนนะเอาไปก่อน
โอ้
ผู้โดยสารในการขึ้นเครื่องหมายเลข
ยไม่ใช่วันนี้
4 ขึ้นเครื่องได้ค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านแสดงบัตรที่นั่งหรือหนังสือเดินทางของท่านก่อนขึ้นเครื่องค่ะ
มานี่มานี่
ในนามของสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตรอาเลียนส์ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน
บาย
และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ Dear passengers, thank you for waiting. Thai Airways International Alliance Flight TG041,
เกี้ยวเกี้ยว
TG041. At this time, passenger boarding group number 4 are welcome to board and count.
กลับ บ้านนี่ ใครจะกลับ บ้านยกมือขึ้นเร็ว
เอาลูกเอาลูกไม่
Please remember your boarding pass and passport
ใส่ยืดดีๆยืดดีๆ
ยกมือขึ้นเร็วไป
to be shown to our
ไปบ้านนี่
verification before boarding.
เออ
On behalf of Thai Airways International Alliance, we wish you a pleasant flight.
เจ้ารถ กลับอยู่นี่
Thank you.
ไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยเออไปเลยบาย
มานี่มานี่ มานี่มานี่ โซนบี เอา
บายจะไปแล้วครับผม บ๊ายบายเร็ว
สูบยาวเลยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายคนนะคนจุบ <laughs> พร้อมนะครับผม